ไปเราไปดู ห้องเก็บของหลังสุดท้ายกันค่ะ โอ้มีน้องหมาน่ารักเฝ้าอยู่หน้าบ้าน อันนี้เป็นประตูเหล็กนะคะ ประตูเหล็กหนักมาก ส่วนอันนี้เป็นตู้เก่ามาจากเม็กซิโกค่ะ อ่า นี่เป็นประตูไม้เก่า แล้วก็ตรงนี้ค่ะมีล็อกเกอร์ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่เลย เยอะมาก ประตูเก่า ประตูเก่าของญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างสวยค่ะ ดูค่ะ กระจกเขาก็เก่าด้วยเหมือนกันเนี่ย original มาก ประตูไม้เก่าๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ อ๋อ มีตู้โชว์ ตู้เก่า โต๊ะ อืม ตู้ไม้เก่า อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ตู้ไม้รู้สึกว่าจะเป็นของร้านขายยา แต่อันนี้จะเป็นของพม่าค่ะ อันนี้ เป็นของพม่า โอ้โห มีอะไรนี่ตู้ แต่ก่อนนี้ในนี้จะเก็บเก้าอี้เยอะเลยนะคะ ตอนนี้ขายไปเกือบหมดแล้ว ไม่ค่อยเหลืออะไร อ้อ เดี๋ยวดูตรงนั้นหน่อยค่ะ ตรงนั้นมีโต๊ะนักเรียน โต๊ะนักเรียน นี่ไง โต๊ะของญี่ปุ่น แต่ไม้มันผุแล้วนะคะ ไม้นี่ต้องเปลี่ยนค่ะ ทำไม้ใหม่ โอเค วันนี้ก็พามาดู โกดังเก็บของเก่านะคะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะไป ไปถ่ายคลิปร้านขายของเก่าในญี่ปุ่นมาให้ดูนะคะ ไปเจอกันเนาะ